หน้าตาผิวพรรณเองนี่ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ไหนลองมานั่งข้างๆข้าดูสิ ลองมานั่งข้างๆดูสิ ถ้าเกิดว่า ข้าเนี่ยอยากจะได้เจ้ามาเป็นเมียอีกสักคนหนึ่งเจ้าจะติดอะไรไหม ข้าขอมอบสร้อยเส้นนี้ให้กับเจ้า เป็นของขวัญแทนใจ ไปเข้าห้องกัน
อีแอบ มึงอยู่ไหนอีแอบมึงออกมาเดี๋ยวนี้
คุณสาลีเจ้าค่ะคุณสาลีเจ้าค่ะ
มีอะไรของมึง
คุณสาลีเจ้าค่ะ
เอะอะโวยวายมากเลยอีแอบ
คุณสาลีเจ้าขาท่านเจ้าคุณนะคะท่านเจ้าคุณ
เบาๆ
ท่านเจ้าคุณค่ะท่านเจ้าคุณ เขามอบสร้อยทองให้อีเย็นค่ะ
ฮะ
อะไรนะ
แล้วได้ยินว่านะคะเขารับอีเย็นเป็นเมียแล้วค่ะเจ้าค่ะ
อ่ะมึงไปจัดการกับกู
ไปค่ะ
มึงเอามาอีบุญมี
เอาค่ะคุณพี่ไม่ได้ค่ะ
ไปค่ะไป
น้องยอมไม่ได้
แม่เย็นแม่เย็นได้ท่านเจ้าคุณเลี้ยงดูแล้วแม่เย็นต้องซื่อสัตย์ต่อท่านเจ้าคุณนะแล้วแม่เย็นต้องคอยดูแล คุณหญิงด้วยนะจ๊ะ มีอะไรต้องกตัญญูรู้คุณนะลูกอย่าทำตัวไม่ดีนะ
เอียน มึงจะเหิมเกริมเกินไปแล้วนะ
ใช่ค่ะคุณพี่เล่นมาเลยค่ะ
ทำอะไรคุณสาลี่
อีแอบอีบุญจัดการมัน
อย่าเลยนะ
ได้ฉันฝากพวกหล่อนไว้ก่อนนะ
ฝากไว้ก่อนเถอะแก
เย็น เย็น
พี่ต่อมาได้ไง
ตอนนี้พ่อป่วยหนักข้าจะมาขออัพเอง
ตอนนี้เขาไม่มีเงินเลย
เองอยู่สุขสบายไม่ต้อง
เขาไม่มีเลยสักบาทเลย
มาก่อน
มีแต่ไส้เดียว
น่าสนมาก
อีแอบไปไหนเนี่ย
ท่านเจ้าคุณเจ้าขาท่านเจ้าคุณเจ้าขา
มึงเอะอะโวยวายอะไรนักหนาเนี่ย
อีเย็นเจ้าค่ะอีเย็นอีเย็นมีชู้ค่ะ เย็นมีชู้ค่ะท่านเจ้าคุณ
มึงพูดเรื่องจริงเหรอ
แอบเห็นมันวางสร้อยทองด้วยกันด้วยเจ้าค่ะ
มึงพูดเรื่องจริง
จริงเจ้าค่ะ
มึงไปตามอีเย็นมาสิมึงไปตามอีเย็นมาสิ
ได้ค่ะ อีเย็นท่านเจ้าคุณเรียก
อีเย็น อีแอบมันบอกว่ามึงเนี่ย เอาสร้อยทองของกูเนี่ยให้กับชู้ไปอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่นะพี่คะฉันไม่มีชู้ค่ะ
แล้วสร้อยกูไปไหน
น้องบอกแล้วว่าเลี้ยงอีเย็นมันเลี้ยงไม่เชื่อง
สรุปก็คือมึงเอาทองของกูไปให้ชู้มึงจริงๆใช่ไหม
ไม่มีชู้จริง
ไอ้มันอยู่ไหน
ไม่มีชู้จริงๆ
ครับท่านคุณ
ลากมันไปเที่ยง20 ที
ไม่จริง
มานี่เย็น มาเลย
ไม่มีชู้
กูจะตีโชว์เลย อยู่นี้เลย
ไม่จริงค่ะไม่ได้มีชู้
ให้กูแต่งตัวตั้งนานให้กูออกมาแป๊บเดียว
ไม่มีชู้จริงค่ะ
สมน้ำหน้ามัน
ค่ะคุณคะเย็นไม่ได้มีชู้ค่ะ
มึงมีชู้
เห็นไหมคุณ
ไม่ได้มีชู้จริงๆค่ะ
มันเป็นคนไม่ดี อีเย็นมันเป็นคนไม่ดีค่ะ มันเป็นคนไม่ดีเจ้าค่ะ มึงว่าไหมอีบุญมี
เจ้าค่ะ
ท่านเจ้าคุณขอรับท่านเจ้าคุณขอรับ
ใครมาโวกเวกโวยวายหน้าบ้านกูอีกแล้วมึงไปดูอีกสักทีสิ
ได้ค่ะท่านเจ้าคุณเจ้าขาท่านเจ้าคุณเจ้าขา
ตัวนี้ได้ท็อปแน่นอน
ไอ้ยิ่งเจ้าค่ะไอ้ยิ่งกับเมียมันมาเจ้าค่ะ
พ่อของเย็นเหรอ
ใช่เจ้าค่ะ
มึงไปเรียกมันขึ้นมาสิมีอะไร
ค่ะท่านเจ้าคุณเจ้าค่ะ
ตัวนี้น่าได้รางวัล
ไอ้ยิ่ง เตี้ย
ท่านเจ้าคุณขอรับ
ยิ่งมึงมีอะไร
วันนี้กับผมพา ลูกชายกับเมีย มาขอบพระคุณคุณหลวง เพราะว่าเมื่อตอนที่กระผมป่วยหนักนั้น ก็ให้ลูกชายมันไป หยิบยืมสร้อยของแม่เย็นเพื่อเอามาเป็นค่ารักษาของกระผมขอรับ
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะชูมันค่ะชูที่เย็นค่ะ
ไอ้ยืน
เห็นไหมเนี่ยชูมัน
ไอ้นี่เหรอ
ใช่เจ้าค่ะ
เรื่องจริงหรือเปล่า
จริงเจ้าค่ะ
มึงไปเรียกเอียนมา ไถ่ถามความให้รู้เรื่อง
ได้เจ้าค่ะใช่เจ้าค่ะ เย็น คุณเรียก
เอียน
เนี่ยค่ะชูมัน
ไม่ใช่นะไม่คะ ฉันไม่ได้มีชู้
เรื่องราวมันเป็นยังไง
ไม่จริงค่ะ
นี่ลูกชายของกระผมเองขอรับ เป็นพี่ชายของอีเย็นมัน
ฉันไม่ได้มีชู้จริงๆนะคะ
มันเป็นเรื่องจริงใช่ไหม
นี่ลูกอีฉันเองจ้ะ อันนี้คือพี่ชายของฉันค่ะ
โอ้ เย็นของพี่ พี่ก็รักเราอยู่ แต่เป็นเพราะมึงสองคนนี่แหละ
อีแอบคนเดียวเลยค่ะ
จริงเจ้าค่ะ
ไปอีแอบ
เป็นเพราะมึงสองคนที่ทำให้กูเครียดเอียนเกือบตาย
เลย
จริงเจ้าค่ะ
ไอ้มัน
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
มาลากมันออกไปเคียน
เจ้าค่ะเจ้าค่ะช่วย
รอมานานแล้วมึง
คนเดียวเลย
มาเลย มึงไม่ต้องเลย มึงมาเลย อีแอฟ กูหมั่นไส้มึงตั้งแต่ช่วงแรกแล้ว
ไอ้มัน
รับราชองค์การ
มีราชองค์การมา
ได้มีประกาศเลิกทาสณบัดนี้เป็นต้นไป
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าทั่ว